ใบเฟิร์นมาแล้วตอบความสัมพันธ์เจษตรงๆแฟนคลับถึงกับร้อง คำตอบใบล่มเรือสุดๆ ใครๆก็รุ้นใครๆก็เชียร์สำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกและเจษเจษฎ์พิพัฒน์ซึ่งฝั่งของหนุ่มเจษออกมาชี้แจงไปแล้วว่ากับใบเฟิร์นเป็นแค่เพื่อนกัน และไม่ห้าม ไม่ติด ถ้าหากแฟนๆจะจิ้นกัน และล่าสุดก็ถึงตาของใบเฟิร์นพิมชนกออกมาเคลียร์ถึงสถานะกับเจษบ้าง ซึ่งสาวใบก็บอกแบบชัดๆไปเลยว่าเป็นแค่เพื่อนกัน คงไม่มีวันพัฒนา เล่นเอาแฟน จิ้น ร้องว้ากันเป็นแถว เหมือนเจษเลยค่ะ เพื่อนจริงๆไม่มีอะไร เสียงเชียร์ไม่มีผลไม่ต้องลุ้นเป็นเพื่อนกัน เอ็นดูพวกเราในความเป็นเพื่อนแบบนี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะ ขอบคุณไม่มีคนเข้ามาจีบเลย แฮปปี้กับชีวิต ไม่รู้สึกว่าต้องมีใครรักตัวเองแล้วมีความสุข ไม่เจ็บกับอะไรเลย ขอบคุณทุกอย่างที่เป็นชีวิตเรา งานเราก็รักเพื่อนเราก็รัก โชคดีมีครอบครัว ยินดีกับสิ่งที่เรามี ไม่เข็ดกับความรัก แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้